สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็แวะ มาหาน้องเชอรี่อีกแล้วครับ เก็บบักเชอรี่อีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ แวะมาอาทิตย์ละเทื่อครับ ส่วน มะเขือเทศก็อาทิตย์ละเทื่อคือกันครับ เก็บเวียนเวียนไปครับแต่ละสวน วันนี้ก็ ฮอดคิว น้องเชอรี่ครับ มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง อากาศก็ร้อนคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มื้อวานก็รื้อสวนครับ เตรียมสวน เพิ่นเอาสองเดทครับมื้อนี้ครับ ก็บ่หลายครับ เก็บกันแปดคนครับมื้อนี้ ถือผู้ละสองรอบ แล้วก็ไปเก็บมะเขือเทศต่อครับ ก็สบายสบายครับมื้อนี้ อากาศก็ร้อนคือเก่า งานก็บ่หนักครับ
ปิดแอร์ไม่ได้เลยตอนนี้ ปิดของรอบปิดไม่ได้ ไม่คิดเลย
กดเอา
ไม่ได้หรอก
มันอยู่ที่นี่ดี เพื่อนหน้าจอหายหมด